สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปิยะดาชาบูหมูกระทะนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมง
ข้างใน สองร้อยเจ็ดสิบ ข้างนอก สองร้อยห้าสิบ นะคะ มาดูของกินกันว่ามีอะไรบ้าง
ตักได้เลยใช่ไหม
ฝั่งนี้เป็นไข่หนูชอบมากเลย แต่ว่าต้องเอาไปต้มก่อน
เป็นหมูสไลด์สันคอ ข้าวหมูอีกไหมหมีสันคอหมูกับสามชั้นน่ะอร่อย
บรอกโคลีถ้าเกิดว่าเอาไปใส่น้ำต้มยำอ่ะ แล้วมันจะเปื่อยแล้วมันจะน่ากินมาก แล้วมันจะ อร่อย กินง่าย อันนี้โต๊ะใกล้ประตูด้วย จะได้ออกไปเอาของง่ายๆ เพราะว่าเรากะว่าจะกินเยอะๆเลย
น้ำจิ้มหมูย่างหมูกระทะ
ร้านนี้นะคะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่ทุ่มนะคะ ไม่จำกัดเวลาชั่งเป็นกิโลเท่านั้น
กิโลละสองร้อยเจ็ดสิบในห้องแอร์ถ้าอยู่ข้างนอกก็กิโลละสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นฟรีด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ไม่อั้นเลย ถือว่าไม่แพงนะคะ คุ้มมากเลย ถ้าใครอยากมาสามารถมาได้ที่ร้านปิยะดาชาบูหมูกระทะนะคะ
เดี๋ยวมามีขอไปเติมหมูอีกก่อนนะโอเคไหม
เออหมูอร่อยมาก
หมูอร่อยมาก
คือหมดไวมาก
ต้องเติมถ้าเกิดซื้อกลับบ้านกิโลละสองร้อยหกสิบบาท อร่อยอ่ะ จะเป็นสามชั้นสไลด์บางตัวนี้จะเป็นสันคอหมูสไลด์บางแล้วสันคอเนาะอร่อยนะเนื้อเขา นี่โอเคไหมได้แล้วนะคะสี่ขีดร้อยยี่สิบแปดบาท
บิงซูโอริโอค่ะ นมข้นค่ะ รอบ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 เออแบบนี้แหละ มันจะได้สวยๆ พอพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ข้างในมันเป็นแบบเกล็ดนมนม อร่อยมากถ้ากินกับโอริโอ ข้างในมันจะเป็นแบบเกล็ดเกล็ดนมที่เขาเอามาปั่นอ่ะ มันจะเป็นเกล็ดเกล็ด
บิงซูเขาละเอียดดีอะเนาะ
อืม
อืม
ใช่เป็นซูเขาละเอียดแล้วก็ ข้างนอกจะเป็นช็อกโกแลตแบบถึงตัว
หวาน หวานนุ่ม
ยัง
ช็อกโกแลตมากหวานนุ่มเนียนป๊าป๊าคือ
เนียน
ใช่
อร่อยมากถ้ากินกับคู่กับโอริโอคือถ้ากินกับตัวโอริโอคือกรอบมากตัวตัวโอริโอโคตรกรอบ
อืม แซ่บเว้ย
เขาบอกว่าอร่อยถ้าเป็นของหวานเขาเรียกว่าอร่อย อืมกรอบ อืม
แล้วอยากให้อร่อยเราต้องเติมนมข้นลงไปด้วย
อืม โอริโอคืออร่อยมากหนูจะเหลือโอริโอไว้ให้ป๊าป๊าชิมนี่ข้างนอกมันจะเป็นแบบว่าช็อกโกแลตตัวผงช็อกโกแลตนะเขาน่าจะเอาโอริโอไปบดหรือเปล่า แล้วก็เอามาราดช็อกโกแลตอีกทีนึงอ่ะ ว้าย
เหมือนกันเลย กินธรรมดาดีกว่า
อืม
อืม ใครที่อยากมากินนะคะสามารถมากินได้ที่ร้านปิยะดาชาบูหมูกระทะนะคะ